วันนี้นะคะพี่นิดก็จะมาแบ่งปันนะคะ การอธิษฐานจิตในทุกเช้าตื่นขึ้นมาค่ะ อันดับแรกก่อนที่เราจะจับโทรศัพท์นะคะ ให้เราขอบคุณสมองนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณผิวนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณหัวใจนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณผิวที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเด็กนะ ขอบคุณขาของฉันนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณเกินสิบอย่าง ขอบคุณหูนะที่รับฟังแต่เรื่องราวดีๆ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันรักเธอนะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ขอบคุณที่ทำให้เราโชคดี ค้าขายดี เจอแต่เรื่องราวดีๆ เจอแต่กัลยาณมิตรดีๆ ลูกค้าที่น่ารัก ครับเดี๋ยวแม่ปิดให้นะคะ ให้เราพูดแบบนี้กับตัวเองในทุกวันนะคะ พูดสิ่งไหนก็ได้ที่เป็นด้านบวกนะคะ คิดแต่เรื่องบวกๆนะคะ มองแต่เรื่องดีๆ เข้ามาในชีวิตจะทำให้ชีวิตของครอบครัวของเรานะคะ เจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะ